ซึ่งอันนี้จริงๆก็เป็นข้อมูลที่ตรงกันกับกองทัพเราที่ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยมีการเพิ่มกำลังชายแดนเข้ามาต่อเนื่องนะครับหลังจากที่มีการหยุดยิงกันไปนะครับคนก็เลยกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะมีการกลับมาปะทะกันรอบใหม่หรือไม่โดยเฉพาะเมื่อกัมพูชาก็สูญเสียพื้นที่ไปเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อเทียบกับก่อนปะทะเนี่ยนะฮะเขาก็จะมาเอาคืนหรือเปล่าเช่นเดียวกับความเห็นจากเสแมวนะครับหรือว่าท่านพลโทภราดรพัฒนถาบุตรอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติก็บอกคล้ายๆกันบอกว่าก็มีโอกาสโดยเฉพาะต้องดูฮะการประชุม
อืม
จี บี ซี สัปดาห์นี้
ค่ะ
นะครับถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับการปะทะก็อาจจะกลับมาอีกแล้วอย่าลืมว่าเขาพยายามดึงชาติที่สามเข้ามา
อืม
ทั้งจีนทั้งสหรัฐมาร่วมสังเกตการณ์ในการประชุม จี บี ซี นี้ได้สำเร็จแล้ว ส่วนคำถามสำคัญคือตกลงแล้วฝั่งเรามีไส้ศึกหรือเปล่า
อืม
อันนี้กองทัพก็บอกไม่มีแต่ว่าถ้าให้ท่านเสแมววิเคราะห์เนี่ยท่านบอกว่ามันอยู่ที่สองปัจจัยที่จะทำให้เกิดไส้ศึกเริ่มแรกฮะท่านเสแมวพลโทภราดรบอกว่า
ไม่มี
ขอนิยามคำว่าไส้ศึกก่อนนะจะได้เข้าใจตรงกัน
อืม ค่ะ
ว่าไส้ศึกแปลว่าอะไรไส้ศึกในความหมายเนี่ยคือเป็นคนที่นำข้อมูลข่าวสารไปให้กับฝ่ายตรงข้าม หรือคนที่ออกคำสั่งปฏิบัติการที่เอื้อกับฝั่งตรงข้ามหรือคนที่ระงับยับยั้งการปฏิบัติตอบโต้ ให้เราเสียเปรียบฝั่งตรงข้าม และทำให้ฝั่งตรงข้ามได้เปรียบในการรุกนี่คือนิยามนะครับว่าแสดงว่าอย่างเงี้ยเรามีไส้ศึกนะครับ
ค่ะ
พอวิเคราะห์โดยอ้างอิงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิ่งที่ทำให้คนนั้นสงสัยว่าเอ๊ะเป็นไส้ศึกหรือเปล่าท่านบอกสองปัจจัยฮะหนึ่ง คือพอหันมาดูรัฐบาลดีครับไม่มีการแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตัวจริงในขณะนี้ และสองคือกระบวนการหยุดยิงที่ผ่านมาครับเสแม่บอกว่ามันก็ค่อนข้างจะคลุมเครือและระยะเวลาที่กระชั้นชิดเกินไป เสแมวบอกว่าตามหลักการหยุดยิงเนี่ยฝ่ายที่ได้เปรียบที่มีกำลังรบอยู่อย่างฝั่งไทยเราเนี่ยควรจะเป็นผู้กำหนดเองและต้องส่งสัญญาณไปก่อนเลยว่าห้ามเคลื่อนย้ายห้ามเสริมกำลังพลและให้กำลังทั้งสองฝ่ายถอยออกมาเพื่อนำไปสู่กระบวนการหยุดยิงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้นเราอยู่ในการสู้รบแบบติดพันฮะเสแมวยกตัวอย่างเช่นสมรภูมิตาควายฮะอันนี้ชัดที่สุด
ค่ะ อืม
ตอนนั้นเรากำลังรุกไล่ตอบโต้ฝั่งกัมพูชาอย่างดุเดือดเพื่อปกป้องอธิปไตย และเราได้เปรียบกัมพูชาชัดเจนเป็นไปได้ว่าเรากำลังจะยึดปราสาทตาควายได้แล้วด้วยซ้ำแต่ด้วยสภาสภาพภูมิประเทศมันมีจุดสูงข่มอย่างที่ว่าเนินสามห้าศูนย์
ค่ะ
เราพยายามจะเข้ายึดเนินสามห้าศูนย์ให้ได้เป็นไปตามยุทธวิธีและความปลอดภัยเพราะหากยึดไม่ได้กัมพูชาก็เนี่ยไปสะสมกำลังอยู่บนเนินสามห้าศูนย์ซึ่งมันสูงกว่าปราสาทเป็นจุดสูงข่มนะครับเขาสามารถที่จะโจมตีมายังตัวปราสาทได้นะครับตอนนั้นเนี่ยเรากำลังติดพันอยู่จู่ๆก็มีการหยุดยิงครับ
อืม
ทำให้สุดท้ายเราไม่สามารถไปถึงเนินสามห้าศูนย์ปิดจ็อบได้ทั้งที่กำลังรบของเราเหนือกว่ากัมพูชาเสแมวก็เลยบอกนี่แหละสังคมเขาก็เลยสงสัยว่าตอนนั้นเนี่ยมันกำลังเขาเรียกอะไรติดพันเข้าได้เข้าเข็มอะแล้วเราได้เปรียบเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นฝ่ายการเมืองกับฝ่ายทหารเราหารือกันก่อนหรือเปล่า แน่นอนว่าคนที่ถูกสงสัยว่าเป็นไส้ศึกกรณีนี้เนี่ยก็คงเป็นฝ่ายการเมือง เพราะว่าหากอ่านสถานการณ์แล้ว เสแมวบอกว่าไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรที่ไทยจะต้องยุติการยิงทั้งที่มีการสู้รบติดพันอยู่ครับ
ถ้าจะไปยึดปราสาทตาควายถ้าเราไม่ได้เนินสามห้าศูนย์เราก็ไม่ปลอดภัยแต่ปัญหามันเกิดขึ้นว่าระหว่างการสู้รบที่ติดพันเนี่ยมันเกิดมีการมายุติให้หยุดยิงนะ
ค่ะ
มันทำให้เราเลยไปไม่ถึงเนินสามห้าศูนย์ทั้งทั้งที่อำนาจกำลังรบเราเหนือกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเลยเกิดข้อสงสัยของสังคมขึ้นมา
อืม
ว่าไอ้ฝ่ายการเมืองกับฝ่ายทหารเนี่ยเฮ้ยมันหารือกันก่อนไหม แล้วดูจากการวิเคราะห์ที่พี่บอกจากฉากทัศน์เหตุผลที่กล่าวมาชั้นต้นตั้งแต่ไม่ตั้งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเฮ้ย
ค่ะ
มันต้องมีไส้ศึกหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เอาข้อมูลไปให้ฝ่ายตรงข้าม
อืม
แล้วก็มาออกคำสั่งยุติการยิงเนี่ย นะเพื่อเอื้อต่อการปฏิบัติให้ฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่เอื้อต่อฝ่ายเรา
ค่ะ
มันทำให้เราเสียเปรียบมันจึงเป็นที่มาของคำว่าไส้ศึก พอเป็นไส้ศึกก็เลยมองว่าไอ้ไส้ศึกตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นจากฝ่ายการเมือง
ค่ะ
พอเป็นฝ่ายการเมืองมันก็ไล่ไปว่าใครว่าที่รับผิดชอบในงานความมั่นคงตรงเนี้ย
อันนี้ท่านก็ย้ำนะความหมายไส้ศึกของท่านเนี่ยหมายถึงว่าคือกำลังกำลังได้เปรียบอะแล้วมีคำสั่งให้หยุดว่าอย่างนั้นอืม
ค่ะ อืม พลโทภราดรยังวิเคราะห์เพิ่มเติมเรื่องของสถานการณ์ชายแดนนะคะ บอกว่ามีโอกาสนะที่กัมพูชาซึ่งเคยไม่รักษาคำพูด จะปะทะกันอีกครั้ง โดยเฉพาะหลังการประชุม จี บี ซี ซึ่งถึงถือว่าเป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อ มีโอกาสเกิดการปะทะกันอีกระลอก หากการเจรจาพูดคุยระหว่างไทยกัมพูชาไม่ลงตัว เห็นได้จากการดึงชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐ แล้วก็จีนเข้ามาในวงการหารือด้วยสะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชาต้องการหาความร่วมมือในระดับพหุภาคี คือไม่ใช่แค่เขากับไทย แต่ว่าไปดึงชาติที่สามเข้ามาด้วย
อืม
เพื่อให้ประชาคมโลกล้อมไทย เพราะกัมพูชารู้ว่าตัวเองเสียเปรียบในวงเจรจาแบบทวิภาคีกับฝ่ายไทย แน่นอนว่าหากในวงการหารือมีการหยิบยกเรื่องเส้นปฏิบัติการ อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น หนึ่งต่อสองแสน ที่สองคนถือไม่เหมือนกันขึ้นมาพูด คงหาทางออกกันยาก เพราะทั้งไทยและกัมพูชาถือแผนที่คนละมาตราส่วน เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ยาวไปจนถึงหลักหลังการประชุม จี บี ซี นะคะ ฝ่ายไทยยังคงต้องตรึงกำลังยึดพื้นที่เอาไว้ โดยเฉพาะ สี่ เป้าหมาย ปราสาทตาเมืองธม ปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมืองโต๊ะ และช่องบก ที่กัมพูชามีการไปยื่นฟ้องต่อศาลโลกค่ะ
ไอ้ จี บี ซี มันเป็นนกลไกของทวิภาคีที่ฝ่ายไทยเนี่ยยึดมั่นตลอดเพราะเรามี เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่เราใช้กลไกเป็นทวิแต่สถานการณ์เนี้ยกัมพูชาไม่ประสงค์ใช้กลไกที่เป็นทวิ
อืม
ประสงค์เป็นกลไกเอาโลกมาล้อมเราก็ยกตัวอย่างเนี่ยแม้กระทั่งทวิตัวเนี้ยยังไปเอาสหรัฐและจีนเข้ามาเป็นสักขีพยานวันที่เจ็ดใช่ไหมวันสุดท้ายที่จะประชุมอย่างเนี้ยมันเป็นสิ่งบอกเหตุว่าเขาเองเนี่ย ไม่ได้ อะไรอยากจะยอมรับแนวทางอันนี้กับเราหรอกฉะนั้นไอ้ประเด็นปัญหาที่ต่อหน้าและพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยคำพูดเขาเนี่ยคือมันเชื่อถือไม่ได้อยู่แล้ว ฉะนั้นเราประมาทไม่ได้ว่าถามว่าการประทุมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นไหมมันมีเลยเพราะว่า ไอ้ฐานของที่เอามาคุยกันเนี่ยมันไม่มีทางลงตัวเพราะว่าเส้นปฏิบัติการเนี่ยมันใช้คนละมาตราส่วนกัน
อ่ะนี่เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยเสแมวก็เลยบอกว่าหากมีการปะทะกันอีกระลอกหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเน้นไปที่การสื่อสารเชิงรุกนะฮะโดยเฉพาะในประชาคมอาเซียนแล้วก็ไปถึงทั้งสหประชาชาติไปถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติให้พวกเขารู้สถานการณ์ให้ต่อเนื่องแล้วก็ต้องย้ำว่าไทยเรานั้นที่ผ่านมาก็ปกป้องอธิปไตยจากการที่โดนกัมพูชารุกรานและการปฏิบัติการของเราที่ผ่านมาทั้งหมดก็เป็นการปฏิบัติการที่ปกป้องอธิปไตยและได้สัดส่วนกับการที่เรานั้นถูกรุกรานก็ต้องสื่อสารไปแบบนี้นั่นเองนะฮะ
ค่ะ